สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนกันนะคะ การหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูมาดูข้อที่ 1 คุณครูตั้งโจทย์ 380 บวก 150 บวก 65 เท่ากับช่องว่างนะคะ เราก็เอา 380 ตั้ง บวก 150 นะคะ บวก 65 การตั้งตัวเลขจะต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ ให้ตรงกัน มาดูการบวกเราจะบวกจากหลักหน่วยไปหลักร้อยนะคะ ดู 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 5 เป็น 5 นะคะ ได้ 5 8 บวก 5 8 ไว้ในใจ บวกอีก 5 ยกขึ้น 5 นิ้วแล้วนับต่อ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 13 ไว้ในใจยกขึ้นอีก 6 นิ้ว 13 แล้ว 14 15 16 17 18 19 ได้ 19 ใส่ 9 ทด 1 ในหลักถัดไป 3 บวก 1 เป็น 4 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 5 ข้อนี้ตอบ 595 เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ คุณครูตั้งโจทย์ 577 บวก 160 บวก 256 เท่ากับช่องว่าง เอา 577 ขึ้นก่อนนะคะ บวก 160 บวก 256 ตั้งหลักให้ตรงและหาคำตอบได้เลยค่ะ 7 บวก 0 เป็น 7 7 ไว้ในใจยกขึ้น 6 นิ้ว แล้วนับต่อ 7 8 9 10 11 12 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักถัดไป 7 บวก 6 ไว้เป็น 13 13 ไว้ในใจบวกอีก 5 13 แล้วนับต่อ 14 15 16 17 18 18 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 19 ใส่ 9 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวกอีก 2 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 ข้อนี้ตอบ 993 ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 53 การหาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนนะคะ เรามาดูข้อ 1 กันเลยนะคะ 423 บวก 154 บวก 21 นะคะ ใส่หลักให้ถูกต้องนะคะ มาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ 3 3 บวก 4 เป็น 7 บวกอีก 1 เป็น 8 นะคะ แล้วก็เขียน 8 ลงไป 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวกอีก 2 นับต่อเป็น 9 4 บวก 1 เป็น 5 ข้อนี้ตอบ 598 นะคะ มาดูข้อ 2 47 บวก 202 บวก 590 นะคะ ใส่หลักให้ถูกต้อง 47 ก็มีแค่หลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ มาดูหลักหน่วยก่อนเลยนะคะ 7 บวก 2 เป็น 9 เขียน นะคะ 4 บวก 0 เป็น 4 บวกอีก 9 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ในหลักถัดไป 2 บวก 5 เป็น 7 7 บวกอีก 1 เป็น 8 ข้อนี้ตอบ 839 นะคะ พอจะทำได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีการบ้านให้ทำนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 53 54 และ 55 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ